สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทอดหนวดปลาหมึกค่ะ ค่ะ ก็จะมีหนวดปลาหมึก มีน้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้า ผงปรุงรส ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะแช่หนวดปลาหมึกสัก5นาทีนะคะ ให้เขาฟูขึ้นมาสัก5นาทีนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมเลยค่ะ แช่ไว้5นาทีค่ะ ค่ะ พอครบ5นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเทใส่กระชอนค่ะ วางพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราผสมแป้งค่ะ กับผงปรุงรสนะคะ แป้งข้าวเจ้า จากนั้นนำหนวดปลาหมึกลงไปเลยค่ะ หลังจากที่สะเด็ดน้ำแล้วนะ จากนั้นคลุกค่ะ บ้านอยู่ติดถนนนะคะ ก็เลยมีเสียงรถรบกวน ค่ะ จากนั้นนำลงทอดค่ะ ก่อนทอดก็สะบัดแป้งออกแบบนี้นะคะ ก่อนลงกระทะนะ ให้เราสะบัดแป้งแบบนี้ นำลงกระทะค่ะ เช็คน้ำมันดูค่ะ ถ้าฟูขึ้นแบบนี้ก็คือร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำปลาหมึกลงเลยค่ะ สะบัดแป้งหน่อยนะ ก่อนนำลงทอด ไฟปานกลางค่ะ ยังไม่ต้องรีบคนนะคะ พอเขาเริ่มฟูขึ้นมาแบบนี้ให้เราค่อยๆคนค่ะ คนเบาๆ ขยับแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทอดต่อค่ะ ค่ะ จากนั้นคนได้ค่ะ คนกลับพลิกไปพลิกมา จนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ พอได้แบบนี้เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องเอากรอบมากนะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะทอดไปจนกว่าจะหมดนะคะ ชิมค่ะ อร่อยมาก กรอบค่ะ หนวดปลาหมึกทอดกรอบเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ